สบายดีพี่น้องมาสุขุสุคนเด้อลุงป้าเอาอามาสุขุสุคน ตอนนี้เฮากำลังสิเอาอันล้อเข็นไปบริจาคให้พ่อตู้นั่นเนาะ แต่ อ้ายเพิ่นกำลังมาอันพาไปเด้อพี่น้องเด้อกำลังขี่รถไป มีเสากุ้งไปนำ
สวัสดีพี่น้อง
มีเสากุ้งเอาเสากุ้งไปนำพี่น้องแล้วก็มีอ้ายเพิ่นแล้วก็มีแฟนของอ้นสี่คนไปนำกันพี่น้อง เพราะว่าแบบ นี่ก็จะเป็นอ่าวีแซ่หรือว่ารถเข็นนะพี่น้องเด้ออยู่ทางหลัง เพราะว่าเพิ่นจำเป็นที่อยากใส่เนาะอ้ายเนาะ
แม่น
จำเป็นจำเป็นอยากใส่อ่าล้อเข็น เพราะว่าลูกชายของเราน่ะบ่ไหวที่จะพยุงเราอัน ลุกไปหันไปหนีนะพี่น้อง
เข้าห้องน้ำห้องใน
เข้าห้องน้ำของในมันลำบาก ก็เลยอัน อันนี้ก็คืออ่าสามพันแปดนะพี่น้องเด้อล้อเข็นคันนี้ นี่ก็แวะใส่น้ำมันก่อนพี่น้องใกล้บ่อ้ายแต่นี่ไปอันแต่สวรรค์ไปอัน
สิบแปด สิบเก้าลัก
โอ้สิบเก้ากิโลเด้อพี่น้อง อันนี้ก็แวะปั๊ม แวะปั๊มแวะใส่น้ำมัน
บอกเขาในแอด
ตอนนี้ก็เริ่มเดินทางออกเด้อพี่น้องเด้ออ้ายไปกับขับรถจากคือไอ้แขกเด้อพี่น้อง
เค้กขาวแล้วมันเค้กดำ
<laughs> ก็แต่
ขาวเบิ่งเดือดดำ
แฟนของอ้น กำลังขี่รถไป เพิ่นก็สิไปมอบเครื่องคือกันมีผู้ใหญ่ใจดีคือกันอัน เป็นน้ำบ่ไอ้แขก
มีน้ำมีมีมีไข่มีกาแฟ
ไปบริจาคคือกันเนาะ
มี เอ่อมีผ้าอัดปาก ช่วยเหลือในการป้องกันเวรยามช่วง พยาธิโควิดเขากำลังระบาดอยู่ทางประเทศลาวเราพี่หรือว่าทั่วๆโลก กำลังวิกฤตกับพยาธิดังกล่าว ก็ได้ช่วยเหลือสังคมหลายๆคน สุกอยู่ช่วยกันว่าซั่นซะ
จากสวรรค์ไปสิบเก้ากิโลเด้อพี่น้องไป เจ้าบ่ได้ไปมอบน้ำมันซุมเฮาบ่ซะ
ก็ไป
ลงไปมอบน้ำกันแล้วก็
เอ่อจ้าจ้า
อันนั้น โรงพยาบาลนะเด้อพี่น้องเด้อโรงพยาบาลน้อย ที่เฮาสิมาบริจาคอ่า อ่ารถเข็น แต่ว่ายังบ้านในฮอดโซนนี้โลกมันยังระบาดยังบ่ได้มาบริจาคแต่ บ่อนอ้ายเพิ่นพักเซาก็อยู่ในหันพี่น้องข้างๆก็โรงพยาบาลนี่แหละ นี่ โรงหมอเนาะทางลาวเพิ่นสิเอิ้นโรงหมอ โรงหมอน้อย เขตซอกเพิ่นว่า ห้องนอนคนเจ็บมันเป็นโรงพยาบาลน้อยนี่ก็ ขาดเขินอัน รถเข็น แต่ว่าเวลาฮอตอ่าโรคมันซาพุ่นแหละเฮาจึงมาบริจาคพี่น้องตัวนี้นะโรงพยาบาลตัวนี้ เอ ห้องกวดเขตนอกอันนี้พี่น้องอันนี้ห้อง พักฟื้น หลังเกิด อันนี้ห้องเกิดลูก ห้องเกิดลูก นี่ก็ ห้องใส่ห่วง กวดพยาธิยิ่ง ก็เป็นทางหลังก็จะเป็น ห้องน้ำ เป็นห้องหมอน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ก็เฮาก็สิไปมอบอันนะรถเข็นให้อัน พ่อตู้เลยพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามเพอเพิ่นมาแวะอันนั้น มาแวะหาอัน ทีมงานที่พักเซาอยู่ในนี้ ก็เลยอดก็ลงมาถ่ายอยู่ โรงพยาบาลแต่ว่ามื้อเฮาสิมาบริจาคนี่เฮายังบ่ฮู้ว่ามื้อใดเนาะอิงตามน้าบ่าวพุ่นล่ะ ก็มาบริจาคมอบไม้นำกันนั่นแหละพี่น้อง นี่ก็บ่อนเพิ่นบ่อนเขตเพิ่นบ่อนพักเซาบ่อนเพิ่นประจำการพี่น้องใกล้กับโรงพยาบาล ปะ วันนี้เฮาก็สิไปมอบรถเข็นให้ โรงพยาบาลเขตน้อย ไปขึ้นกุ้ง
ข้าได้เท้าก่อนยังข้าแค่
แล้วอ้นก็สิให้มาเบิ่งบินเนาะ อ่า รถเข็นนะอยู่ลาวก็มีเด้อพี่น้องเด้ออยู่ลาวก็มีรถเข็นนะ แต่ว่าเพิ่นซื้อจ่ายแล้วนี่พี่น้องเพิ่นซื้อกับคนที่ฮู้จักเพราะว่าเพิ่นฮู้จักกับน้องฮักเพิ่นอยู่คลินิกนี่อยู่คลินิกไซเจริญเด้อพี่น้องเด้อ ราคาก็ประมาณคันว่า
เดี๋ยวขอเครื่องลงนั่งหลังฐาน
โดย ถ้าว่าถ้าเป็นอันคนอื่นเนี่ยจะประมาณหม่องล้านห้าแสน หม่องล้านห้าแสน กับรถเข็นคันหนึ่งเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ เพิ่นฮู้จักกับน้องมีน้องฮักเพิ่นที่อยู่หั่นแหละเพิ่นลดราคาให้เป็นหนึ่งล้าน สองแสนสี่สิบพันต่อคันหนึ่งอ่ารถเข็นก็สีซ้ำกับกะอมนเพิ่น อ่าซื้อมาแหละพี่น้องที่เพิ่น ฝากมาให้ชุดก่อน ทางลาวก็มีเด้อพี่น้องเด้อนี่นะราคา ไซเจริญหานไซเจริญ จ่ายแล้ว เดี๋ยวจะเอากล้องหลังให้เบิ่งประมาณพี่น้อง ห้าน ไซเจริญ ราคาเครื่อง
ต้องเดี๋ยวกินเลยโหลด
หนึ่งล้านสองแสนสี่สิบพันกีบ ถ้านั่นเป็นคนอื่นน่าจะประมาณหม่องล้านหาแสน หาหนึ่งหนึ่งล้านหาแสนเด้อพี่น้องเด้อ
นี่เด้อ ตัวนี้แพ็คในโมแมนมีแต่ตัวนี้
บินเดี๋ยวจะเก็บไว้พี่น้องบินตัวนี้ เอาน้ำมามอบให้ทีมงานเป็นหมี่เป็นอะไรนะ น้ำดื่ม
ตัวนี้บ่แม่นแต่ตัวนี้ บ่แม่นแต่ตัวนี้ตัวนี้เขา
เพิ่นมอบให้วางนี่แหละก็สิไปมอบเพราะว่ามันมีหลายบ่อน แล้วพี่น้องเด้อพอมีผู้ใหญ่ใจดีอ่าซื้อหมี่แห้งแล้วก็น้ำดื่มน้ำหยังนี่แหละมามอบให้อ่า ทีมงานที่แบบตั้งอ่าเพิ่นตั้งด่านโควิดคนออกคนเข้าบ้านเข้าเมืองพี่น้อง สิไปไสมาไสเพิ่นก็ลัดพี่น้องเด้อ อ่าหลังจากโรคซาพู้นแหละ เพิ่นจะได้ยกเลิก นี่ก็ฮอดแล้วเด้อจ้าพี่น้องบ้านดงคำหลวง
หน่วยที่สี่
หน่วยที่สี่พี่น้องกำลังขี่รถเข้าไป กำลังขี่รถเข้าไปเฮือนเพิ่น
ทำกับเพิ่น
เพิ่นเป็นอัมพาตได้จักปีล่ะ
มันหกเจ็ดปีหรือเปล่าเนาะ
หกเจ็ดปีแต่เมียเมียเนี่ย เมียเมียใหม่แล้วก็ลูกก็ลูกเมียวัดแต่เขาเบิ่งแย่งแล้ว
ตัวนี้บ่
อ๋อ
บัดลูกเราเองเมียเราเองเขาถิ่มหมด
เออลูกเมียเราเองเขาถิ่มหมดมีแต่ลูกเมียใหม่
เราถิ่มแล้วย้อนเราเราเป็นอัมพาตนี่แหละ
เออ
บัดมีแต่เมียใหม่ลูกใหม่
มีแต่เมียใหม่อยู่การดูแลเบิ่งแยงว่าซั่นซะ
อ๋อ เออ
คือว่าเราก็ดีเตอแล้วมันบ่ลูกบ่เป็นลูกเราเลยครับผม
เขายังเบิ่งเนาะบ่แม่นลูกเราเขายังเบิ่งก็ดีเติบลูกตัวเองแท้ๆก็ยังถิ่ม
อืมมั่งหยังกับ
บุญเรามี
แม่น บุญเรามีอยู่ ตอนนี้กำลังค้นเอาวีแซ่ลงเด้อพี่น้องเด้อก็มาฮอดแล้ว นี่ก็คือ เพื่อนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเพื่อนเพิ่นก็ เพิ่นมาเอาเมียใหม่เนาะก็ อัน ลูกเมียเก่ากับป้ากระถิ่มหมดมีแต่ลูกเมียใหม่เบิ่งเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเป็นมาก็จะเจ็ดแปดปีแล้ว ล้อเข็นก็เอามาแล้ว กำลังอันหามเข้าไปเด้อพี่น้องเด้อสิไปมอบให้เพิ่น ไปเบื้องคุณบอกทั้งหน้าทั้งคุณบอกมาทั้งหลังพี่น้อง แกะก็ให้แกะแล้วก็ลองให้เพิ่นขี่เพิ่นใส่ลองเบิ่งเลยให้ ให้เพิ่นเห็นเลยผู้ใหญ่ที่เพิ่นสวยเหลือน่ะ มาแล้วมาฮอดงานเพิ่นแล้ว พี่น้องเพิ่นก็นั่งอยู่ มาฮอดนะ มาฮอดแล้ว แกะนี่ค่ะผู้ใหญ่บ้านบ่
แม่นผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านเด้อนี่พี่น้องเด้อ
แม่น
นี่ก็เพิ่น ผู้อันอันที่เห็นในคลิปอะไรที่อ้น อ่าให้ให้เพิ่นเบิ่งอะเนาะเพิ่นก็สิเห็นแล้ว ในคลิป เพิ่นจุดที่สำคัญก็คือเพิ่นอยากได้ล้อ
อืม
อ่าล้อเข็น อ้นก็บ่แม่นคนรวยคนมีอิหยังอ้นก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำพี่น้องเอ้ยถ้าบ่ได้แม่เม่ซอยเรืออืม
ใจดีใจบุญเนาะเพิ่นก็
ถ้าบ่ได้แม่เม่ซอยเรือนี่ก็บ่จักแนวสิว่าเพราะว่าเพิ่นก็ อ่ามาหาหาอ้นนั่นแหละให้ซอยเรืออ้นก็บ่จักแนวสิซอยว่าสิซอยแนวใดนี่ ปงลงหลุมเลย นี่ลอกเข็น ได้เลย เป็นไงพ่อตู้ดีใจบ่
ดีใจบ่
ดีใจบ่ได้แหละ
ใจ
ผู้ใหญ่ใจดีทางญี่ปุ่นผู้เพิ่นซอยเรือ
อืม
เพิ่นซื้อให้
ขอบเว้าขอบมกขอบใจเพิ่นแหน่ประตู
ว่าแม่ขอโทษใจเด้อ
ขอบใจหลาย
ว่ากินดาไม่ใช่กล้องมัน
ได้แต่เฮิงแล้วผมบ่ได้
เพิ่นก็บ่เป็นเว้าเด้อ เพิ่นก็บ่เป็นเว้า
กดเบรกมันเนาะกดเบรก
อันนี้คือเมียบ่ให้เมียเว้าก็ได้
เออเอาเว้าเพิ่นฟังแหน่
จะลาน
ดีใจบ่ได้เลยพ่อตู้
หากับมาแต่ปลาแต่ดง
อ่า
ลุกขึ้นนั่งลงมันบอก
แก้วตัวน่ะ
เอามานั่ง
ทุกคนมานั่งเลย
แล้วเป็นตะเข็ดแอวลงบ่ เป็นตะเข็ดแอวลงบ่
เป็นพายนี่
เออ
เบิดพายลงมา
เออเป็นผายหนึ่งงั้นก็ผายหนึ่งเออ ล้านปลายได้ล่อเข็นนี่
อันนี้อันนี้เราเขา ให้เราเหยียบ
ลองบ่ลองขึ้นเบิ่งบ่
เล่าคืน
ไปชม
ซอยกันให้เพิ่นลองเพิ่นขี่ก่อนเพิ่นก็ดีใจละได้อันล้อเข็นพี่น้องเอ้ยเพิ่น
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนตอนตอนดึงตอนยิเขียวยิเขียว เนี่ยตอนยิเขียว ใช้ใช้แต่มือเด้
โอ้ ดีใจเพิ่นก็ดีใจเด้อพี่น้องเอ้ยได้ล้อเข็นเลย
โอ้ก็ดีใจที่สุดแล้ว
ใช้แต่มือ
ว้าวเนาะ
หลายปีเลยเด้มันยังได้
เออ
บ่ได้
หลายปีแล้วพี่น้องที่บ่นะฮะโอ้
ต้องแทง
ขอนำ
อย่าคัดกันตัว
ศูนย์การ
ครับ
<laughs> ได้แล้วได้แล้ววันนี้
อ่าเมียมันซุกมาเนี่ย
อ๋อ
ถอย
เออเมียมันดองระวังดิ มา มันบุกเพียงกัน
โอ้ได้
เอา
มันอันนี้อันน่ะได้แล้ววะอ้ายอันนี้ค่ะ
เบรกได้ดึงเบรก
เบรกได้เออเบรกได้ได้แล้วได้แล้ววันนี้พี่น้อง
เออ ดีใจแล้ว
<laughs> ดีใจแล้ววันดีใจบ่
ดีใจบ่
ดีใจปะ
ยกโป้นะดีใจยกให้ขอบใจ
เออดีใจ
ผู้ใหญ่ใจดีทางญี่ปุ่นนั่น
ขอบใจละลายเด้อแม่เม่เด้อที่ช่วยเหลือครอบครัวเพิ่นเด้อแม่เม่
เอามือตูดไปก็ได้ จ้า
พบแต่ความเจริญรุ่งเรือง ขอให้ร่ำให้รวยกว่าเก่า ทานมื้อเช้าไร้ข้าวมื้อแลงเด้อ ดีใจแล้วบัดนี้ค่ะคันมีแต่จับก็จับเบื้องนี้แล้วเนาะสุกเนาะเบื้องนี้มันใส่อันบ่ได้เด้เป็นอัมพาตข้างหนึ่งพี่น้อง อัมพฤกษ์อัมพาตข้างหนึ่ง
เออเบรกดึงเอาน่ะ
เบรกได้มีแต่คอยเฮียนแล้วก็สอนลาวไปหั่นแหละ
สอนแล้วให้ลูก
ตอนนี้อ้นก็ได้ออกมาทาง บ้านศอกวางเลยพี่น้องเด้อก็มามอบเครื่อง บริจาคอะไรพี่น้องมาให้อ่า อ่ากองร้อนที่มายาม มายามอยู่ในด่านนี่แหละพี่น้องเพิ่นตั้งด่านตั้งนะ มายามมันก็มาบริจาคมีเป็นน้ำเป็นหยังเลยพี่น้องเด้อมานำมาเพิ่นแหละเพิ่นพามา แล้วก็เพิ่นสิมาส่งแล้วก็ขอโทษขออภัยน้อยหนึงแล้วพี่น้องเด้อตอนถ่ายคลิปนะโทรศัพท์มันตากแดดแล้วมันร้อนแห้งแล้วมันมัน อ่ามันร้อนคือมันสิระเบิดมันเลยทำการถ่ายคลิปต่อบ่ได้บัดนี้เพิ่นก็เลยฟ้าวแน่มอบแล้วเพิ่นก็ออกมาเลยฟ้าวที่ว่า ออกมามอบให้ทางนี้นํเพราะว่ามันก็มีหลายบ่อนบ่เพิ่นสิไปเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยออกมาเพิ่นก็ตอนที่ออกมาเพิ่นก็อวยพรทางแม่เม่แล้วก็อวยพรให้อ้น ที่ช่วยเหลือผู้เป็นเมียเนาะ ก็ ขอขอบพระคุณแม่เม่อีกครั้งขอขอบพระคุณหลายๆเด้อแม่เม่เด้ออ้นก็บ่แม่นคนรวยเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นคนหังตั้งมีอีหยังอ้นก็เป็นคนที่หาเช้ากินค่ำแต่เพิ่น หาอ้นให้อ้นซอยเรือเนาะให้อ้นน่ะซอยเรืออ้นก็บ่จักว่าสิซอยเรือแนวใดเพราะอ้นก็บ่มีอ้นก็คิดเห็นแต่แม่เม่แต่แม่แม่เม่เพิ่นก็ซอยมาเนาะรถรถเข็นเด้อคันหนึ่งพี่น้องก็ในตามบิลที่อ้นให้เบิ่งนั่นแหละ เพิ่นก็ดีใจพี่น้องดีใจหน้าตาก็ชื่นบานแบบเห็นมีรอยยิ้ม ที่ อ่าได้รถเข็นเพิ่นก็ได้กำอยู่ลูกเมียใหม่ลูกเมียใหม่นี่สามคนเด้อพี่น้องเด้อลูกเมียใหม่น่ะเบิ่งแต่เมียเก่าน่ะเห็นเราเป็นอันนี้แหละปะพี่น้องช่วงตอนปะไปน่ะเราก็เป็นเจ็ด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วปะลูกเต้าเมียที่ได้น้ำลูกเต้าน้ำกันกับปะถิ่มไปเลยอยู่ก็อยู่น้ำลูกเมียใหม่ลูกเมียใหม่เบิ่งก็ถือว่าเราก็มีบุญอยู่พี่น้องเพราะว่าลูกเมียใหม่เบิ่งเพิ่น ก็ยังมีบุญอยู่เพิ่นก็ได้ ก็ดีใจอ้นก็ บ่ได้ถ่ายตอนออกมาโทรศัพท์มันฮ้อนแฮง ก็มันหากับมันยังฮ้อนอยู่มันเย็นแล้วอ้นก็มาถ่ายต่อ ก็ อ้นก็ได้มาเป็นสะพานบุญให้แม่เม่อ้นก็ดีใจพี่น้องเลยเพิ่นก็ผู้ได้รับก็ดีใจ เพิ่นก็อวยพรให้แม่เม่มี อ่าสุขภาพเข้มแข็งเพิ่นว่าค่ะให้ให้ร่ำรวยกว่าเก่าให้ซำนี้ให้อ่าไหลเข้ามากว่ากว่านี้ร้อยเท่าพันเท่า เนาะเพิ่นก็บ่เป็นเฮาอันอวยพรสิเว้าอีหยังหลายขอให้แม่เม่มีสุขภาพเข้มแข็งอ้นก็ได้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน อ่าอ่าให้พระคุ้มครอง หาย โรคหายภัยเด้อแม่เม่เด้ออ้นก็ ดีใจมื้อนี้ได้ บริจาคให้เพิ่นแล้วแต่ตอนนี้ก็ยังมาบริจาคอยู่นี่ต่อแต่เป็นอ่าของผู้ใหญ่ใจดีอีกผู้หนึ่งเนาะ จะเป็นน้ำเป็นนี่เป็นอย่างไรพี่น้องนี่เป็นมาบริจาค เดี๋ยวคลิปนี้อ้นก็ลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนหน่อยนะจ๊ะพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย